สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น
สวัสดีครับ การเมืองฟันธงประจำวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้อยู่ที่หัวข้อเรื่อง สามนิ้วพระกาฬเบ่งบานทั้งแผ่นดินนะครับ ที่ต้องบอกเรื่องนี้ก็เพราะว่า วันจันทร์วันอังคาร ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ อาทิตย์ สิบหก นะครับ ก็มีม็อบของคณะประชาชนปลดแอกนะครับ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็สร้างความฮือฮานะครับ สร้างเป็นปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อเนื่องจนถึงวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด วันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการชูสามนิ้วและโบสีขาวนะครับ ก็คือมีการโรงเรียนต่างๆนะครับ ในหัวเมืองในจังหวัดต่างๆ น้อยใหญ่นะครับ รวมไปถึงที่กรุงเทพด้วย ก็มีการจัดกิจกรรมระหว่างเคารพธงชาติเสร็จก็มีน้องๆนักเรียนนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็แสดงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้ว หรือมีการติดโบสีขาวนะครับ เพื่อแสดงออกของเรื่องของประชาธิปไตยนะครับ แต่ก็ ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าประเด็นความขัดแย้งในสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งที่เรื่องของการ ชูสามนิ้วเนี่ยก็เคยเป็นมีปรากฏการณ์กันมาแล้วอยู่ช่วงหนึ่งสังคมไทยถ้ายังจำกันได้นะครับ แต่ว่าพอมาครั้งนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ดูเหมือนจะว่าจะจุดติดจะสร้างความ ตื่นเต้นสร้างความอะไรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรามากพอสมควรนะครับ เพราะ ครั้งนี้นะครับนอกจากเด็กเหล่านี้ในการแสดงออกแล้ว คุณครูนะครับ คุณครูอาจารย์ผอ.โรงเรียนต่างๆ ก็ มี ปฏิกิริยาต่อเรื่องนี้แตกต่างกันไปนะครับ บางโรงเรียนก็ ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็มีการเข้าไป บังคับมีเข้าไป ต่อว่าหรือห้ามปรามนักเรียนเหล่านี้นะครับ ในขณะที่บางโรงเรียนนะครับ ก็เปิดเวทีเปิดพื้นที่ให้ นักเรียนเหล่านั้นในการแสดงออกนะครับ ซึ่งก็ มีหลายมิติหลายบทบาทนะครับ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น กลายเป็น ถูกยกระดับกลายเป็นการคุกคามของนักเรียนนะครับ เพราะว่า จากภาพที่ปรากฏอย่างที่นครสวรรค์บ้าง มีครูบางคนนะครับ ไป ปัดโทรศัพท์ของนักเรียน หรือ ที่สุราษฎร์มีการยื้อแย่งฉุดฉุดฉุดแย่ง กันนะครับ จนทำให้เกิดภาพต่างๆที่ตามมา เกิดกลายเป็นภาพที่ว่า บางคนก็จะเห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ ผมมีโอกาสได้คุยกับ ครูหยุยนะครับ คุณวรลบนะครับ ก็คือซึ่งเป็น สวนะครับ ก็ แกจบครุศาสตร์มาก็คือพูดง่ายคือจบด้านครูมาแล้วก็เป็นครูเรื่องของเด็กมานานนะครับศึกษาเรื่องเด็กมานานแล้วก็เป็นสวมาหลายสมัยนะครับก็ให้ข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจนะครับ คือครูหยุยแกก็บอกว่า เรื่องเนี้ย คือทางคุณครูเนี่ย ต้องเปิดโอกาสคือพูดง่ายๆก็ต้องต้องถอดใจจากคุณครูเนี่ย เราไปคิด ในฐานะเราเป็นครูเราเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เราต้องคิดในฐานะครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเด็ก การแสดงของเด็กเหล่านี้ก็เหมือนกับว่า ในห้องหนึ่งก็ต้องมีเด็กเฮี้ยวๆเด็กแบบ เกเรหน่อยเด็กอยาก อยากต่อต้านระบบต่างๆก็จะแสดงออกต่างๆเช่น บางคน ไม่เอาเสื้อใส่ในกางเกง มีการไม่ใส่รองเท้าในส้นพับทับส้นบ้าง มีการกางเกง ขาสั้นกว่าที่ควรกำหนด กระโปรง สั้นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็คือแต่ว่าครั้งนี้ที่น่าสนใจก็คือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับซึ่งตรงนี้ มันเหมือนเป็นมิติใหม่ซึ่งทางครูอาจารย์ต้องเปิดใจให้กว้างต้องให้พื้นที่เขา แทนที่จะไป ปิดกั้น ต้องเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้เด็กเขาเรียนรู้ว่าอ่ะ คุณชูสามนิ้วใช่ไหมสามนิ้วคืออะไรอ่ะ น้องหนูคนไหนอ่ะต้องการชูสามนิ้วอ่ะมาอธิบายซิว่า สามนิ้วในความเข้าใจของน้องของหนูคืออะไรเด็กก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อสามนิ้วนะก็คือเรื่องของเสรีภาพนะครับ ความเสมอภาคภราดรภาคมันคืออะไรก็ได้ศึกษากันไปอีกหรือสุดลึกๆกันไปอ่ะ การชูสามนิ้วเคยปรากฏในเรื่องหนังหนังของฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งอ่า Hunger Games ซึ่งตัวนางเอกเป็นคนชูสามนิ้วเพื่อ อ่า อ่าต้องการจะปลดแอกการกดขี่ต่างๆนะครับหรือย้อนไปของการปฏิวัติที่ฝรั่งเศสก็มีการชูสามนิ้วเหมือนกันเป็นแสดงสัญลักษณ์ต่างๆอย่างนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ย ครูหยุยแกก็บอกกับผมว่า ต้องเปิดโอกาสสิ่งที่คุณครูควรจะ ระมัดระวังก็คือ ต้องไประมัดระวังว่าไม่ให้เด็กเหล่านี้เนี่ยไปบูลลี่กันเองเพราะว่าการชูสามนิ้วเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ชู บางคนก็ชู มันจะเกิดกับการแบ่งพวกแบ่งฝ่ายหรือเปล่าเฮ้ย เราชูนะทำไมนายทำไมนายถึงไม่ชูนายสลิ่มหรือเปล่าอ่ะเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกกลายเป็นการขัดแย้งกลายเป็นการทะเลาะของเด็กกันไปซึ่งครูเนี่ยมีหน้าที่ตรงนี้ต้องเข้าไป ให้ความรู้เข้าไป ทำให้ไม่เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกนะคนที่อยากแสดงสัญลักษณ์การอยากชูสามนิ้วก็ต้องปล่อยเขาคนที่ไม่อยากแสดงก็ไม่เป็นไรนะครับเราเรียนรู้ได้อันนี้เป็นเหมือนกับว่าการเรียนรู้ประชาธิปไตยตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่ในชั้นเรียนนะครับเพราะว่าคนเราประชาชนเด็กก็คือเป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันต้องอยู่สังคมร่วมกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าเด็กเหล่านี้นะครับ วันนี้เขาเป็นเด็ก อีกสิบปีข้างหน้าอีกยี่สิบปีข้างหน้าอีกสามสิบปีข้างหน้าเขาเป็นกำลังหลักของสังคมนะครับ เด็กที่ชูสามนิ้วในวันนี้ในอนาคต คนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นรองนายกก็ได้ เป็นผู้บริหารเป็นปลัดกระทรวงต่างๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจเขานะครับ และมีประเด็นที่ผมถามครูหยุยว่าเฮ้ยการครูหยุยครับการแสดงอย่างเนี้ยมาเป็นการเป็นแฟชั่นหรือเปล่า เป็นไวรัสที่เอาอย่างหรือเปล่าอ่าครูหยุยแกก็ตอบในมิติที่น่าสนใจว่าเรื่องแบบเนี้ยแกยกตัวอย่างว่าสมัยแก ร่วมชุมนุมแกก็เห็นรุ่นพี่เข้าไปชุมนุมเข้าไปแสดงกิจกรรมต่างๆเอ้ยมันก็น่าสนใจนะคือสิ่งที่ครูหยุยบอกคือว่าก็คือมันมีทั้งมีทั้งของแฟชั่นด้วยทั้งมีอุดมการณ์จริงๆด้วยทั้งถูกหล่อหลอมมาด้วยทั้ง เป็นเรื่องของวัยเรื่องของการอยากแสดงออกด้วยเพราะอย่าลืมว่าถ้าเอาจิตวิทยาเด็กมาจับนะครับเด็กวัยรุ่นเด็กสมัยเนี้ยก็คือเด็กเขาอยากจะโตอยากจะโชว์อยากอวดอยากเก่งอยากแสดงออกนี่คือพื้นฐานทุกคนอยากเป็นแบบนี้หมดนะครับ อยากโตอยากโตกว่าผู้ใหญ่ต้องอยากโตเท่าผู้ใหญ่แล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากโชว์อยากแสดงออกอยากแสดงสิทธิ แสดงความคิดของเขาผู้ใหญ่ต้องรับฟังนะครับเรื่องแบบนี้นะครับคือมันต้อง คือคุณครูนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็ต้อง เข้าใจในมุมเด็กด้วยเพราะเราทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่วันนี้อดีตเราก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะครับคือเราอยากให้มองอย่างการเข้าใจพอเข้าใจปั๊บเออแล้วเขา คือการเข้าใจคือการเปิดพื้นที่เปิดพื้นที่ในหัวใจให้เขาแสดงออก ด้วยการมีเมตตานะครับซึ่งจะทำให้สถานการณ์มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้นะครับคือเราแต่ว่าต้องอยู่ภายในกรอบกติกา อย่าไปล้ำเส้นอย่าไปอันนั้นครูหยุยบอกผมอยู่คำหนึ่งว่าเด็กเขาชูสามนิ้วก็ดีแล้ว ถ้าเด็กเขาชูนิ้วเดียวเนี่ยชูนิ้วกลางเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาเป็นปัญหาแน่นอนอย่างเงี้ยถ้าชูนิ้วเดียวเนี่ย คุณครูต้องเข้าไปห้ามปรามเพราะมันไม่ถูกต้องนะครับแต่การชูสามนิ้วเป็นการแสดงสัญลักษณ์นะครับ เหมือนวันนี้ที่มีคนไปถาม บิ๊กป้อม เด็กชูสามนิ้วบิ๊กป้อมตอบว่าชูลูกเสือนะครับก็เป็นการมุมมองที่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะครับต้องติดตามเพราะขณะนี้เนี่ย การชูสามนิ้วมันกลายเป็น สามนิ้วพระกาฬแล้วนะฮะ ทำให้เรื่องนี้มันเบ่งบาน ไปทั่วประเทศการรับรู้การกระจายข่าวสารทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปแล้วในบ้านเมืองเรานะครับต้องจับตาดูนะครับว่า ทางรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเนี่ยหรือคุณครูอาจารย์ต่างๆจะบริหารสถานการณ์ความขัดแย้งหรือความ ปะทุกุดกุ่นอย่างนี้ในแบบนี้อย่างไรบ้างนะครับต้องติดตามกันต่อไป พบกับการเมืองฟันธงได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น